วันนี้พาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่โต เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นอ่ะมาดูกันครับโอ้โหแบบวันนี้หิวมากเลยเดี๋ยวนี้เป็นมื้อค่ำประมาณ ทุ่มหนึ่งกำลังหิวกำลังดีเลยประมาณทุ่มครึ่ง เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าโอ้นี่ผมไม่พยายามจะไม่ปรุงนะนี่ไข่นะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ย50 บาทนี่ผมสั่งข้าวเปล่ามาด้วย10 บาทก็เป็น60 บาทนะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเส้นที่ผมเลือกก็คือเป็นเส้นหมี่นะครับ นี่เส้นหมี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองชิมดู ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำก่อน อร่อยแซ่บเนื้อต้มยำโดยที่ไม่ต้องปรุงเลย นะ อร่อยมากครับ
บรรยากาศเป็นไง
พักก่อน เริ่มอันนี้ ที่สำคัญมาดูครับมีเกี๊ยวแถมให้ด้วยนี่นะ เดี๋ยวผมจะลองกินแบบรวบๆกินคู่กับเกี๊ยวเลยแล้วก็โอ้โหมันมีหลายอย่างนะมันมีลูกชิ้นมันมีไก่มันมีเต้าหู้ มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ นี่นะครับ กินคู่กับข้าวเปล่า อร่อยมาก มาดูบรรยากาศร้านกันครับ กันสวยมากผนัง แสงไฟ มี2โซน มีโซน A ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เป็นโซน A ก็คือเป็นโซนแบบ ผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็จะมีโซนข้างในจะเป็นโซน B แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
พาไปไหม
นะ แล้วก็ถนน ตั้งอยู่เส้นถนนผังเมือง4นะเส้นถนน4เลยเนี่ย ข้างเนี้ยติดกับวิโอลาคลินิก ติดกับวิโอลาคลินิกนะฮะแล้วก็ ถ้ามาจาก ประชาชื่นเนี่ยก็จะอยู่ที่เจอเซเว่นก็อยู่ซ้ายมือเลย แล้วก็ถ้ามาจากขวามือเนี่ยสี่แยกไฟแดงเทศบาล6ประมาณนี้นะ นี่ดูร้าน โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมขออนุญาตกินหน่อยวันนี้หิวมากตามนี้ครับแล้วเจอกันใครจะมาก็เชิญได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้ตามนี้เลย